ไม่เราต้องให้ดูแตกต่าง
ต้องมันมีเสียงบรรยายอะ
ไม่เหรอ
ตอนนี้นะคะเราเขย่ามาได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมง ไม่ได้นับว่ากี่ครั้ง
แต่ไม่ได้นับว่ากี่ครั้ง
เทียบนะคะ ระหว่างโคลอนกับ
เมื่อวานนี้เราทำโคลอนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำโคลามาเป็นช็อกโกแลต
โคล่า เชิญดูเลยค่ะ
ค่อยๆลุ้นด้วยกันนะคะ
แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมานี่ลบเลยนะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่โพสจ้า
ดูค่ะดูตอนแกะเลยนะคะเราไม่ได้
แกะจากซอง
เฟกขึ้นมานะคะ
ให้ทายได้ไหมลองดูเราไม่ทำนะเราไม่ทำนะ
นี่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 
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วมันก็กลายเป็น
เอ
ช็อกบอล
อ เป็นไงล่ะ
ว้าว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 
ชิมเปล่าเฉาก๊วย
ชิมชิ้น